ฮาสโยสวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับรายการเปิดเลนส์ส่องโลกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามแห่งนี้ครับ คงต้องยอมรับกันแล้วนะครับว่าโลกในยุคโลกาภิวัตน์ที่การเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างประเทศสุดแสนจะง่ายดายก็ได้ทำให้การท่องเที่ยวกลายมาเป็นรายได้หลักของเกือบทุกประเทศในโลกเลยก็ว่าได้ ชาวเกาหลีก็เป็นอีกชนชาติหนึ่งครับที่รักการเดินทางท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ โดยตามธรรมเนียมเกาหลีนั้นเมื่อลูกหลานมีการงานเป็นหลักฐาน พอจุนเจือครอบครัวแล้วก็จะต้องส่งพ่อแม่ไปท่องเที่ยวในต่างประเทศโดยเฉพาะในดินแดนที่มีเกาะแก่งและท้องทะเลสีครามป่านโลกสวรรค์อย่างประเทศไทยของเรา โดยจากตัวเลขล่าสุดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นมีจำนวนนักท่องเที่ยวแดนโสมมาเยือนเมืองไทยมากถึงปีละประมาณ เจ็ดแสน คน หากแต่มัคคุเทศก์และผู้เชี่ยวชาญภาษาเกาหลีในบ้านเรานั้นยังมีอยู่น้อยมาก ดังนั้นการศึกษาภาษาและวัฒนธรรมเกาหลีจึงน่าจะเป็นกุญแจไขไปสู่ความสำเร็จได้ในระดับหนึ่ง ในขณะเดียวกันชาวเกาหลีเองก็ให้ความนิยมท่องเที่ยวภายในประเทศของเขาด้วยเช่นกัน ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตติดลมบนที่สุดของเกาหลีจนมีสมญานามว่าเป็นเกาะสวรรค์ฮันนีมูนจะเป็นที่ใดแห่งใดนั้นอีกสักครู่กลับมาติดตามชมครับ